นิยายเสียงเรื่อง รักที่ปรารถนา บทที่ 39 เริ่มเปิดใจ เช้านี้ที่โรงแรมของธันวา ผู้บริหารและพนักงานต่างก็แปลกใจ ที่เจ้าของโรงแรมลงมาใส่บาตร ปกติคุณธันวาไม่ค่อยปรากฏตัวให้พนักงานเห็นบ่อยนัก ทุกคนจะเห็นแค่เพียงคุณสายทานเท่านั้น ธันวาทักทายพนักงานตามปกติ เขาเซ็นเอกสารและวานให้วรังคณาช่วยดูเอกสารบัญชีให้ ดูเหมือนว่าวรังคณาทำงานถูกใจเขามาก ละเอียดมากด้วย ก่อนที่จะออกไปทำความสะอาดบ้านสวนวอแหวนด้วยกัน ธันวาพาวรังคณาและวรวิทย์มากินข้าวเช้าร้านประจำที่เดิมที่เป็นร้านในเครือของโรงแรมเขา อยากให้พนักงานคุ้นเคยกับวรังคณา พี่วอย เราไม่ได้ปั่นจักรยานนานแล้วนะครับ เสาร์นี้ไปไหม ดีเหมือนกัน พี่ว่าจะชวนว่านเหมือนกัน ครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้ว ถ้าย้ายกลับบ้าน เราออกทริปกันดีไหมพี่วอย ว่านว่างแล้วนะ ดีงามตามนั้นเลย งั้นเดี๋ยวว่านเช็คเพื่อนก่อนนะครับ เผื่ออยากไปด้วยกัน ดีเลย งั้นวันนี้ว่านดูลมรถจักรยานให้พี่ด้วยนะ มะรืนเราไปซ้อมที่สนามก่อนก็ได้ สองพี่น้องคุยกันสนุกสนาน ดูเหมือนว่าการปั่นจักรยานเป็นที่ชื่นชอบของทั้งสองคนมาก พี่วอย หรือเราจะไปจันทบุรี ที่นั่นมีถนนเลียบทะเลสำหรับใช้ปั่นจักรยาน สวยมากเลยนะ ว่านเห็นเพื่อนไปมาแล้วถ่ายรูปมาสวย พี่ว่าไปเขาใหญ่ดีไหม ใกล้กว่า จะได้ชวนแม่ไปด้วย โอเค ตามนั้นครับ เขาใหญ่ก็เขาใหญ่ วรังคณาสังเกตเห็นว่า ธันวานั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จา ระหว่างที่เธอคุยกับน้องชาย พี่ไปด้วยกันไหมคะ นึกว่าจะไม่ชวน ธันวายังคงทำหน้านิ่งอยู่ โธ่ จะไม่ชวนยังไงคะ แต่พี่ไม่ปั่นนะครับ ไม่ต้องปั่นค่ะ ขับรถตามหลังก็ได้ ไปด้วยกันนะครับพี่ธันวา ไม่ปั่นก็ไม่เป็นไร รอเก็บพี่วอย ถ้าไปเขาใหญ่ทางชันมาก กันไว้ เผื่อพี่วอยเป็นตะคริว ดูถูกพี่เหรอว่าน วรังคณาเสียงดัง เปล่าครับ ป้องกันไว้ก่อน แล้วไป นึกว่าดูถูกพี่ ธันวาดีใจที่วรางคณาชวนเขา เห็นคุยกันสนุกสนานกับน้องชาย นึกว่าจะไม่สนใจเขาซะแล้ว แค่นี้เขาก็ดีใจมากแล้ว ไม่อยากห่างเลยสักเวลาเดียว ใช้เวลาไม่นานสำหรับการกินข้าวเช้า ทั้งสามคนออกเดินทางไปบ้านสวนวอแหวนทันที หนูอยากได้ขนมหรือน้ำไหม เดี๋ยวพี่แวะซื้อให้ ก็ได้ค่ะ ข้างหน้ามีร้านกาแฟ เดี๋ยวว่านลงไปซื้อให้ครับ วรวิทย์อาสาลงไปซื้อกาแฟและขนมให้พี่สาว หนู ถ้าย้ายกลับมาอยู่บ้าน เวลาที่ออกไปปั่นจักรยาน พี่ขอไปด้วยได้ไหม วอยออกเช้านะคะ พี่จะตื่นทันไหมล่ะ ตื่นสิ เดี๋ยวเอาจักรยานใส่รถกระบะพี่ไป ให้ถึงสนามเลย จะได้ไม่อันตรายเวลาข้ามถนน หรือเวลาปั่น ช่วงระยะเวลาที่จะต้องไปสนาม พี่เห็นหนูแบกจักรยานข้ามถนนแล้ว น่ากลัว น่ากลัวยังไงคะ ก็ข้ามทางม้าลายปกติ นั่นแหละ ให้พี่ไปส่งดีกว่า ปั่นในสนามก็พอ ในถนนไม่ต้องปั่นหรอก พี่รู้ได้ยังไงคะ ว่าวอยไปปั่นจักรยานที่ไหน แล้วไปยังไง ธันวานิ่ง ทำเฉยเสีย นั่นยิ่งทำให้วรางคณาอยากรู้ หญิงสาวทำท่าจะถามเขาต่อ แต่วรวิทย์กลับมาซะก่อน เลยต้องเงียบไป เขาไม่อยากให้ใครเห็นทรวดทรงองค์เอวของวรางคณาเลย ชุดปั่นจักรยานรัดรูป แล้วหญิงสาวก็หุ่นดีมาก เขายังจำเมื่อครั้งที่เขาจอดรถติดไฟแดง แล้วเห็นวรางคณายกจักรยานด้วยสองมือ ขึ้นหัว แล้วเดินข้ามทางม้าลาย ท่ามกลางคนมากมาย ทุกคนล้วนมองหญิงสาวเป็นตาเดียวกัน เขารู้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของนักปั่น ที่ต้องใส่ชุดรัดรูปแนบเนื้อแบบนั้น แต่เขาไม่อยากให้ใครต่อใครเห็น แต่ก็ไม่กล้าพูด กลัวว่าจะเป็นการก้าวก่ายเกินไป ทั้งๆที่วรางคณาก็ ใส่ชุด ลายทั้งตัว แขนยาวขายาว แถมใส่หมวกปิดหน้าปิดตา แต่เขาก็ยังหวงอยู่ดี มาแล้วครับ กาแฟพี่ธันวา ชาเขียวปั่นของพี่วอย ขนมหลายอย่างเลย น่ากินมาก ขอบใจนะว่านวรางคณารับน้ำแล้วส่งให้ธันวา ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนี้พี่วอยต้องเลี้ยงน้องบ่อยๆแล้วนะ ว่านไม่ได้ทำงานแล้ว เอานาน้องคนเดียวพี่เลี้ยงได้ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่นานทั้งสามคนก็ถึงบ้านสวนวอแหวน ทั้งวรังคณาและวรวิทย์ดีใจที่ไม่ต้องย้ายออกจากบ้านนี้ไปอยู่ที่อื่น เอาจริงๆนึกย้อนไปครั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างดูรวดเร็วไปหมด เหมือนมีอะไรดลใจให้ต้องทำแบบนั้น คุณคะ ไม่ต้องช่วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยววอยกับว่านทำเอง เหลือไม่เยอะแล้ว วรังคณารีบบอกธันวาไม่เห็นเขาหยิบไม้กวาด ช่วยเธอทำโน่นทำนี่ตลอดเวลา ไม่เป็นไรช่วยกัน พี่ก็อยู่บ้านนี้ ช่วยกันดีแล้วจะได้เสร็จเร็วๆ งั้นก็ตามใจค่ะ อยากทำก็ทำ หญิงสาวตามใจเขา เมื่อเห็นว่าน่าจะห้ามยาก วรังคณาเก็บกวาดบ้านต่อจากที่ทำไว้เมื่อวาน วันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย วรวิทย์เลี่ยงไปดูรถจักรยาน เพื่อความพร้อม หญิงสาวเข้าไปปูที่นอน ห้องนางวีรวรรณ ห้องวรวิทย์ ห้องตัวเอง และห้องสุดท้ายห้องธันวา ทุกเตียงที่บ้านของเธอ ไม่ว่าจะเป็นห้องแม่ ห้องน้องชาย ห้องเธอ หรือแม้แต่ห้องของธันวา ชุดผ้าปูที่นอนล้วนเป็นสีขาวทั้งนั้น หญิงสาวเลือกเอง เธอชอบเป็นการส่วนตัว หนูช่วยพี่ดีกว่า ทำมาทั้งวันแล้ว พักบ้างเถอะ ธันวาเข้ามาแย่งไม้ถูพื้นจากวรังคณาไปทำเสียเอง พี่ไม่ต้องไปตรวจงานช่างสร้างบ้านเหรอคะ เดี๋ยวว่านไปดูให้ครับ พี่ขอปูที่นอนก่อน วรังคณานิ่งเสีย นั่งลงที่เก้าอี้ภายในห้องของธันวา ดูเขาปูเตียง ใส่ปลอกหมอนข้าง หมอนหนุน พับผ้าห่ม คนระดับเขาจะมาทำอะไรแบบนี้ ตั้งแต่เธอไปอยุธยา ธันวาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าสนใจเธอ หญิงสาวเบาใจที่เขาไม่บุ่มบาม ไม่เร่งรัด ปล่อยให้เธอเป็นตัวของตัวเอง วรังคณายอมรับว่ามีความกังวล เพราะเขากับเธอต่างกัน ถ้าสมมติว่าเธอชอบหรือรักเขาแล้ว บังเอิญ ถ้าเขาเจอคนที่เหมาะสม แล้วเธอจะทำยังไงกับตัวเอง จะพาตัวเองไปอยู่ตรงไหน เพราะถ้าเธอได้รักใครสักคน เธอก็คงจะรักจนหมดหัวใจ ไม่เหลือเผื่อแผ่ไว้ให้ใครแน่นอน ยอมรับว่ากลัวการจากลา เธอไม่เคยรักใคร และไม่เคยคิดจะรัก แต่ก็มีเรื่องให้พิจารณา เรื่องของคุณทวดปราบ ทำให้มุมมองในเรื่องของความรักของเธอเปลี่ยนไป เปิดใจ และเปิดโอกาสให้ธันวามากขึ้น ดูว่าเขาไม่ปล่อยเธอแน่นอน เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร เสียแต่ว่าฐานะเธอกับเขาต่างกันมากแค่นั้นเอง และอีกอย่างเขาก็ยังไม่เคยบอกสักครั้งว่าชอบ หรือว่ารักเธอ พี่คะ ทำไมพี่ไม่ไปดูแลพ่อแม่บ้างคะ ไม่คิดถึงท่านบ้างเลยหรือไง พี่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เดี๋ยวก็เจอกัน อีกไม่กี่วันเราก็จะไปกินข้าวกับท่านอยู่แล้ว กับพ่อแม่ใช้คำว่าไม่สนิทได้ด้วยเหรอคะ ถ้าพี่คิดแบบนี้วอยก็ไม่โอเคนะคะ สำหรับวอย พ่อแม่คือที่สุดแล้ว พี่จะรอให้ท่านเหี่ยวเฉาไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยเหรอคะ ขอโทษนะคะที่พูดตรงๆ หนูรังเกียจไม่อยากให้พี่อยู่ที่นี่เหรอ คนละเรื่องกันค่ะ วอยไม่ได้รังเกียจพี่ ยินดีที่พี่อยู่ที่นี่ แต่วอยแค่สงสัยว่าทำไมพี่ไม่ไปหาท่านบ้าง บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันเลย ไปหาท่านบ่อยๆ แค่นี้ท่านก็ดีใจแล้วค่ะ ไม่ใช่พอมีเรื่องก็ค่อยไปหา ท่านจะน้อยใจนะคะ สายธารก็อยู่ไม่น่าห่วงหรอกครับ พี่ก็ผลักให้พี่สายธาร ไม่คิดหรอคะว่าท่านก็อยากให้ลูกชายคนโตดูแลเอาใจใส่ท่านบ้าง ก็พี่เคยเล่าให้ฟังนี่คะว่าไม่ค่อยได้อยู่กับพวกท่าน อยู่แต่กับคุณย่า นี่คุณย่าก็เสียแล้ว กลับไปหาท่านบ้างก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ เพราะแบบนี้ไงคะ พี่สายธารเลยไม่มีแฟนสักที ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน วอยว่าพี่สายธารเขาก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง เช่นอยากไปเที่ยวกับเพื่อน เปิดหูเปิดตาบ้าง นี่อะไรคะ คุยกันทีไรทำแต่งาน หนูว่าพี่เห็นแก่ตัวเหรอ แล้วไปคุยกับสายธารตอนไหนกัน ใช่ค่ะ เห็นแก่ตัว วอยคุยกับพี่สายธารเกือบทุกวันค่ะ พ่อกับแม่นะคะ ไม่ใช่คนอื่น พี่ก็มีเงินทองเยอะแยะมากมาย ไม่ได้ลำบากอะไรสักหน่อย วอยเห็นพี่ดูแลครอบครัววอยดี จนวอยรู้สึกเกรงใจมาก อยากให้พี่ดูแลทางบ้านพี่บ้าง ธันวานิ่ง เขาเดินไปยืนที่หน้าต่าง ฝั่งนี้เป็นสวนผัก เขาไม่โกรธวรังคณา แต่ดีใจที่หญิงสาวคิดถึงครอบครัวเขา ทั้งที่เขาไม่เคยคิดถึงข้อนี้เลย คิดแต่ว่าพ่อกับแม่อยู่กับน้อง เขาเห็นแก่ตัวจริงๆ ที่หนีออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียว ปล่อยให้น้องอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ ถึงจะมีเงินมากขนาดไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับความรักความเข้าใจในครอบครัว วรังคณาเตือนสติเขา ก็แสดงว่าหญิงสาวก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนอื่น ธันวา ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ งั้นวันนี้ ทำความสะอาดเสร็จแล้วแวะไปหาท่านดีไหมครับ ดีค่ะ ไปเลย แล้วพี่ก็แวะกลับมารับวอยกับว่านกลับโรงแรมด้วยนะคะ เย็นๆก็ได้ อ้าว ไม่ไปด้วยกันหรอกเหรอครับ ไปทำไมคะ พี่ก็ไปคนเดียว เนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำ พี่ควรเข้าไปหาท่านคนเดียว เรื่องอะไรเอาคนอื่นไปด้วย ทำให้เคยชิน ท่านอยู่กับเราไม่นานหรอกค่ะ วอยไม่ได้แช่งนะคะ มันคือเรื่องจริง คนแก่จะได้ชุ่มชื่นหัวใจ ครับครับ เชื่อแล้วครับ ธันวาเดินเข้ามาหาวรังคณาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ พี่ขอบใจหนูมากนะ ที่เตือนสติ พี่แก่แล้วแก่เลยจริงๆ คิดถึงแต่ตัวเอง แก่ที่ไหนกันคะ ดีแล้วค่ะ นึกถึงถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วลูกไม่ค่อยมาหา คงเหงามากแน่ๆ งั้นพี่ขอกินข้าวกลางวันกับหนูก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับบ้าน ไปค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้ว วอยหิวด้วย วรังคณาลุกขึ้นเกาะแขนธันวาออกมาที่บริเวณครัว ทำเอาคนตัวใหญ่ยิ้ม เขาชอบแบบนี้ ชอบให้วรังคณาเกาะแกะอยู่ใกล้ๆ แบบนี้ให้ทำอะไรเขาก็ทำหมด หญิงสาวทำกับข้าวง่ายๆให้ธันวาและวรวิทย์ ผัดกระเพราหมูสับ แกงจืดตำลึง ไข่เจียวหมูสับ มื้อนี้ทนกินกับข้าวธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะคะ ไว้แม่กลับมาค่อยกินของอร่อย วอยทำได้แค่นี้ แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วครับ ยิ่งเวลาหิวๆนี่โคตรอร่อย ใช่ไหมว่าน ครับพี่ธันวา ไม่ง่ายนะครับที่จะได้กินกับข้าวฝีมือพี่วอย งั้นแสดงว่าพี่เป็นคนโชคดี เพราะได้กินบ่อย คนพูดก้มหน้าก้มตากินข้าว ปล่อยให้สองพี่น้องนั่งมองหน้ากัน พี่ไปหาพ่อกับแม่ก่อนนะครับ เย็นๆพี่จะแวะมารับหนูกับว่าน ว่าน พี่ฝากดูช่างด้วยนะ ได้ครับพี่ธันวา เดี๋ยวว่านไปดูให้ ที่นี่ไม่มีอะไรแล้ว ความสะอาดบ้านก็เสร็จหมดแล้วล่ะ วรางคณาเดินมาส่งธันวาที่รถของเขา ขับรถดีๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ครับ พี่จะรีบกลับนะ กว่าจะออกรถไปได้ เขาก็อิดออดอยู่นั่น จนคนที่ยืนรอส่งทำหน้าเบื่อ ชายหนุ่มจำต้องเลื่อนรถออกไป วรางคณาถอนหายใจ เดินกลับเข้าบ้าน บางทีเขาก็เป็นผู้ใหญ่ บางทีเขาก็ทำตัวเหมือนเด็ก หญิงสาวยิ้มกับตัวเอง ยิ้มอะไรครับพี่วอย เปล่า ไม่เชื่อ เหนื่อยกับพี่ธันวาใช่ไหม ใช่ พี่ธันวาเขาชัดเจนนะครับพี่วอย เห็นใจแกบ้าง ว่านว่าเขาคิดยังไงกับพี่กันแน่ อ้าว นี่ยังไม่รู้ตัวเหรอครับ พี่ธันวาเขาแสดงออกขนาดนั้น แต่เขาไม่เคยบอกพี่เลยนะว่ารักว่าชอบ พี่วอย ของแบบนี้เขาเข้าหาขนาดนี้ยังมีอะไรที่บอกว่าเขาไม่รักพี่ ใครเขาก็รู้กันหมดแล้ว มีแต่พี่วอยนั่นแหละ ยอมรับได้แล้วครับ ว่าน แล้วถ้าเขาไม่ได้มีพี่คนเดียวล่ะ ไม่มีหรอก ว่านดูออก พี่ธันวารักเดียวใจเดียว ถ้าเขาไม่รัก เขาไม่ดีด้วยขนาดนี้หรอก ว่านรู้ได้ยังไง ว่านถามจริงๆ ระหว่างที่เขาอยู่กับพี่วอย เขาเคยล่วงเกินพี่วอยไหม ไม่เคย มีแต่ลูบหัวจับมือ แต่ไม่บ่อย เวลาจำเป็นเท่านั้น นั่นไง เข้ามาหาเศรษฐีนะพี่วอย เขาจะทำอะไรก็ได้ แต่เขารู้ว่ากับพี่วอยต้องใช้ใจเท่านั้น ถ้าเป็นว่านเจอผู้หญิงที่ชอบและใช่ ว่านจะทำยังไง ว่านก็จะเดินหน้าจีบเลย ถ้ารู้ว่าเขาไม่มีแฟน ว่านไม่ใจเย็นเหมือนพี่ธันวาหรอก เนี่ยนะไม่ใจเย็น ขอเข้ามาอยู่บ้านเรานี่นะ จัดการทุกอย่าง เข้าหาแม่ เข้าหาว่าน ก็เขารักอ่ะพี่วอย พี่ธันวาจะ40แล้วนะ อายุมากแล้ว เดี๋ยวมีลูกยาก แม่ก็อยากเห็นหลานแล้วมั้ง ว่านด้วย ตกลงพี่หนีเขาไม่พ้นเลยใช่ไหม แล้วพี่วอยจะหนีเขาทำไมล่ะ เปิดอกเปิดใจคุยกับเขาเลย พี่วอยก็เป็นคนตรงๆ จะมามัวสงสัยอะไรเขา พี่วอยถามใจตัวเองก่อน ถ้าชอบเขาก็จบ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แต่ว่านดูๆแล้ว พี่วอยก็ไม่ได้รังเกียจพี่ธันวา เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ครับ ว่านว่าพี่ธันวาเป็นคนดี เชื่อว่าน วรังคณาคิดตามคำพูดของน้องชาย ก็จริงอย่างที่วรวิทย์พูดทุกอย่าง เธอไม่มีใคร อีกอย่างถ้าเขารักเธอจริง เขาไม่มีใคร เธอก็ไม่มีใคร ก็ลองเปิดใจดู ไม่เสียหายอะไร ถ้ามีอะไรผิดพลาดมา เธอก็จะยอมรับกับมัน ว่านไปดูบ้านพี่ธันวาก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินกลับมา ตามสบาย พี่จะเอนหลังสักหน่อย วรังคณาหยิบโทรศัพท์โทรหาธันวา คิดว่าป่านนี้เขาคงใกล้ถึงบ้านแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เธอโทรหาเขา แบบตั้งใจที่จะโทร ธันวาจอดรถที่โรงจอดรถบ้านพ่อแม่ พอดีกับที่วรังคณาโทรมา เขาตื่นเต้น ดีใจที่หญิงสาวโทรหา คงกะเวลาว่าเขาถึงบ้านพอดี นึกแปลกใจที่อยู่ๆหญิงสาวโทรหาเขา สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะ พี่คะ ถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะ ทำไมเงียบไป เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดีใจจังเลย นี่พี่ ไม่ได้หูฝาดใช่ไหม นี่เป็นห่วงพี่เหรอครับ เพิ่งถึงเมื่อกี้เอง ยังไม่ได้ลงจากรถเลย หนูก็โทรมา ดีแล้วค่ะ ปลอดภัยก็ดีแล้ว งั้นแค่นี้นะคะ วอยทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว ว่านไปดูช่างให้แล้วนะคะ รอพี่กลับมารับ กลับโรงแรมตอนเย็นพร้อมกัน ครับ ดีจังเลย คนพูดเหมือนละเมอ วรังคณาวางสายไปแล้ว ธันวายังนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่บนรถ รู้สึกว่าโลกสดใสมากก็วันนี้ ทั้งที่บ่ายแล้ว สบายใจ โล่งใจที่สุด เขาเข้าใจวรังคณา คิดว่าจะต้องคุยกันอย่างเป็นงานเป็นการกับวรังคณาซะแล้ว เขาอยากให้หญิงสาวสบายใจกับสถานะของเขา คุยกับพ่อแม่เรื่องของวรังคณาด้วยดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว เป็นครั้งแรกอีกเช่นกัน ที่เขาอยากกอดพ่อกับแม่